น้องอ้อยเพิ่นก็ จมคู่มือบ่
โดยจงก็เมื่อ
เพิ่น
ยินได้รถถีบเพิ่นว่า
เออ แล้วเงื่อนไขที่ค่อยเสนอลงเฮียนให้ล้างถ้วยทำความสะอาดแล้วเพิ่นทำตามอยู่บ่
โดยเพิ่นเฮ็ดอยู่
เฮ็ดอยู่
โดย
อ๋อ บ่ธรรมดาได้เอาใหญ่ซำไดรถถีบนะคันสมมุติ
ซ้ำซ้ำน้องไม้นั่นแหละ
เอาซ้ำน้องไม้พุ
โดย
บ่แม่นบ่เอาน้อยก่อนหั่นนะ
ซ้ำน้องไม้เพิ่นว่า เพื่อใหญ่เพิ่นว่า
เพื่อใหญ่มันก็เพก่อนแล้ว หรือเพื่อเจ้าพร้อมบ่
ใช่เลย
เพื่อซ้อนกันไปบ่กับลูกสองคนบ่
โดย
เพื่อไปซ่อนทันหมอบ่
มาแล้วชอนของลูกนี่แล้ว
อ๋อ อันนี้ก็ค่อยก็ยังบ่มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดได้ว่าสิได้นะ
โดย
เพราะว่า
เพิ่นเว้ามาคือกันเนาะ
เพิ่นเว้ามาคือกันเทื่อ บางเทื่อบางที
เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเนาะ
แม่น
โดย
จะเฮาบ่ได้ฮู้อนาคตเด้
แม่นเทื่อสัญญาณล่มหรือว่าแม่นหยังมันเพิ่น ติดต่อเฮาบ่ได้ก็มีเนาะ
โดย
เพราะว่ามันบ่แน่บ่นอนทุกสิ่งทุกอย่างหั้นนะสาวแตงอ่อน
แม่น
มี มีแต่ว่าอย่าลืม เอาพี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นยมก้มถั่วแฮหน้าเฮือนสาวแตงอ่อนเด้อมานี่กันเนาะ หลังจากที่หยุดงานไปสองสามมื้อพี่น้องเอ้ย ก็คือ ไปมุงเฮือนให้กับเจ้า เพราะว่ากับเจ้าบ่มีเงินจ้างนะน้องชายล่ะ ก็เลย ไปเฮ็ดให้เพิ่น เฮือนพ่อเฒ่ากับเพิ่นนะ พอมาเยี่ยมสาวแตงอ่อนอีกครั้งป๊อดจ้ะ พักใหญ่คักระบาดนี่ บ่ได้มาสองสามมื้อหนึ่งก็ได้พี่น้องเอ้ย อืม โดยโดยพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลา ค่ำๆแล้วเด้อสามโมงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยมาก็ได้ มุงเฮือนคาบหนึ่งพี่น้องเอ้ย แล้วก็มา เอาพี่น้องเอ้ยทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เบิ่งที่ชม โอ้คิดฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อพี่น้องเนาะ ห่างไปหลายมื้อก็ได้คิดฮอด เอฟ ซี ว้าแต่เจ็บแอวพี่น้องไอ้ย่อไม้นะโคตร อ่ะบ่ต้องเว้าลายายห้าง ไปพบไปพ่อกับสาวแตงอ่อนเลย เออเราต้มบิช้างอะไร คือต้มมะเขือใส่หม้อหนึ่งอะไร
เพื่อ
ฮะ
ตัวหนึ่งหนึ่งเข่าละข้างทำไมเลย
ไผคนน้อยมาลิ่นบ่
หลานลูกเอื้อย
โอ้สบายดี
สบายดี
ก็นับเข้าไปอีกน้อยนึง อ่าจังไดมานี่
ว่าโยกบ่โอเพิ่น
ฮะกินข้าวกินน้ำยังมาเนี่ย
นี่ฮะนกนกมุกหนู
มองหนู
โดย
อะไรยังได้หนู
ลุงไปการ
ลงแร่นี่บ่
ลุงนะอันลูกอ้ายนี่เด้ ลุงแหละแล้วจะไปใช้ <laughs> นี่
เอ
ก็คืนเราก็ยังญาติ
อลูก อ้ายเจ้านะบ่
แม่น
แล้วมีเมียบ่
ยังยังบ่มี
เดี๋ยวอยู่เฮือนแม่เฒ่าพุ่นนะ
โดย
อ๋อเจ้ามากินข้าวแล้วแม่เฒ่าได้มุกหนู
แม่น
เพิ่นได้หนูหยังอันนั้นหนูพุกบ่หรือหนูขาว
น้องพุกนี่ล่ะ
โอ้มานี่
ว่าหยอกเบาหลีว่าลองของว่าว่าหัวแล้วล่ะ
นี่โป้มือขาดนะบ่
แม่น
เพิ่นย่อสังกะสีมุงเพื่อนช่อยค่อยนี่ละ
โดย เห็นว่านี่ไม่เท่าเบิ่งลูกคลิปมาเบาหลีอ้าวเราเป็นหยัง อ้าวเราว่าไปมุง อันนั้นแล้วอ่ะมือเราจะว่าจะขาดเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บ่กล้าเบิ่ง เพิ่นเห็นเลือดเด้
อืม อืม พ่อเราเป็นผู้ขึ้นมุ้งเพิ่นเป็นผู้ยื่นสังกะสีเด้สินะ
แม่น บ่ตัวเองว่ะ ลูกว่าเล็ดเผาเลยขออะไรอยากเจ็บวะแล้วว่าเผา
นางอ้อยไปไสนี่
ไปโรงเรียนมัน
โอ้ อาบน้ำอยู่บ่คุมื้อนี่
โดยอาบอะไร
ล้างถ้วยแล้ว เพิ่นนะ
แล้ว
สอนให้เด้อ
ล้างแล้วเพิ่นโดย
ค่อยสิ ซื้อรถมาให้แล้วได้นี่คัน
โดย
แม่นสิ้นเดือนแล้วมาจางหันมานี่ ฮะ
โดยเออ
ให้เพิ่นทำตามค่อยเสนอไปเด้อ
โดย
ท่านค่อยบ่ได้ซื้อมาให้ได้รถถีบ
บอกแล้วเพิ่นก็ไปโรงเรียนคุมื้อคุมื้อบ่ได้ขาดได้
อืม
บอกเพิ่นพี่น้อยก็ได้แล้วยังหกมื้อนึงบอกเพิ่น
บ่สิ้นเดือนได้ ฮะ
แม่น
โอ้ถ้าแต่งอนนับมื้อนับเดือนครับปานนะ
ก็ว่าสิบเจ็ดเนาะว่านับแล้วมันก็นับแล้วยังหกมื้อเพิ่นก็
ฮะ เอ
นางอ้อย
อ <laughs> เพิ่นนับคำบ่ได้มาให้เพิ่นนี่เพิ่นให้เพิ่นให้แล้วเนาะ
เออ
เสียใจยังไงแล้วนี่
ลงอยู่บ่โรงเรียนนะ
เอออันนี้ก็
เอาสบายดีแต่แต่มันสบาย
ลงอันนี้ก็ลง สบายดี
ได้บ่ได้ก็แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นได้ค่อยก็ได้
เลย
เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ
อันนี้ก็ไปโรงเรียนแหละ บ่ได้ขาด
หืม ไปโรงเรียนแล้ว
โดย
เออ เป็นจังไดไปเยี่ยมท่านหมออีกแล้วบ่
บ่ได้ไป
แล้วแล้วเราคือบ่อยู่มื้อนี้ได้ยินเขาว่า
บ่อยู่เลย
โป๊บอีกเลย
อันนั้นแหละไม่ทำว่าโอ้ยพวกเขา มันสัมผัสไม่แต่ว่าอายว่าในเห็นเจ้าเมื่อพุ่นยางเลาะทางบ่ได้ว่านี่กะ
ไผยาง
แล้วหมอนะ
ท่านหมอหั่นแหละ
ไปจอบท่านหมอบ่เดี๋ยวนี้
บ่เห็นเจียงปากคนอยู่ในหันน่ะ ในหันเขาหั่นแหละ
โหดอหลีสาแตงอ่อนเลย
แบบนี้บ่อายเราอะบ่แม่นอายนี่ค่ะ
ขี้ข้านบ่
แม่
ชาวแตงอ่อนเป็นยังไงเงินนะเบิดแล้วบ่
ยังบ่หลายชื่อคือมือคือมือ
ฮะ
คือให้ลูกมื้อนี้ก็ไปโรงเรียนค่ะ
จักมือแล้วคอยเอาให้มานี่
สี่มื้อนี้แหละ
อ่า
เออ
ถือว่าธรรมดาซะเนาะ
เอาก็ใช้น้ำแม่เนาะยืนเราเส้นนึง
อืม
ใช้เราเด้ บัดเอา อันนี้บ่มีอันนั้นบ่มีเราก็แบ่งให้คือมุกนูเราก็ให้ฉัน
แล้วเดี๋ยวหนูไม่ได้ใช่
ลูกชายเราได้ไปการ
เออ
แบ่งกันไปนั่นแล้วบัดเฮาบ่มีเราแบ่งให้
อืม ว่านี่ข่อยเอาอันเสื้อให้ท่านหมอ
แม่น
เจ้าบ่ได้ไปเบิ่งบ่
ก็เห็นนั่นแหละหวานนี่
เออแม่นแล้วเนาะ
แม่น
ชาวแตงอ่อนเทศสาวแห้งแท้มานี่เนาะ
แต่เท่าท่านหมอคือมืดเดี๋ยวนี้
อืม
มื้อเช้าหวานนี่ก็ พอดีบ่าวมาเมื่อกะอันนี้ก็ย่างมา
เออ
ไปบอกคนนั้นแล้วว่าให้ท่านหมออยู่วานนี่เวียนอยู่แล้วอย่าไปวานนี่
ท่านหมอนะ
แม่นถ้าไปไม่เท่าหายใส่หายมัน บ่จักเขาจะเอาจักเครื่องยังเขาจะมาให้ยังว่าวุ่นวายอย่าไปอยู่แล้วอ่ะ คือคนบ่อยากได้นี่แล้วอ่ะ
ไม่เท่าให้ปะ
แม่นปากว่าบ่ปากแล้วบัด ไปนอนอยู่แล้วบัด
อืมวันนี้เพิ่นไปมานี่
ตาย แม่น ไปประชาเราแหละถ้าลูกหลาน ไปผ่อนมันก็ไปช่วยเขามื้อนี้ก็เขาไปตู่ก็บ่ไปค่ะ
เฮ็ดตู้ไม่ใช่
อยู่ดงพุ่นเลยคอยสิขวดมันเด้เอื้อยเราสิขวดมัน
เด้อ
ก็พอไปช่วยแหละว่าเขาว่ายังกินน้ำเขา
อย่าแล้ว
อย่าเราดอกในเรื่องเรานะเรา บ่อายก็เราเฮ็ดไป
เราอายเฮ้ยเราอายเราไปเฮ็ดตู้แล้วเราอายเนาะ
อ่า
ปฏิบัติตามอยู่บ่อันนั้นน่ะ ชาวอ้อยเจ้าฮะ
แม่น
อาบน้ำทำความสะอาดล้างถ้วยเฮ็ดเวี
โดย
แม่น
ยกเฮือน
เช้านี้ก็หวีผมแล้วให้พูดไปโรงเรียนเช้านี้
เฮ้ยสาวแตงอ่อน
เดี๋ยวนี้คือมือแล้วบ่ได้ขาดเด้
สอนลูกดีๆวันอาทิตย์พร้อมบ่ไปนะ
โรงเรียน วันอาทิตย์ก็บ่ได้ไปแล้วเขาก็พักแล้ววันอาทิตย์
นั่นหวะไปกูมื้อ อืม ยอดหลีซะเนาะ
สี่คนมามื้อนี้เขาบ่จื้อคน
ไปแน่น่ะ
เบาหยังเบา จ่อยจื้อแต่เบาจ่อยกับเบาแพทย์
บ่จอย Channel
แม่นกับเบาแพทย์กับช่องคนน่ะบ่จื้อ
สี่คนผมหาเจ้านะ
แม่น
ไผวะ
ทิศแอนบ่
เออเบาแอนหั่นแหละ
เออ
กับเบาผู้หนึ่งอะนะจับคน สูงๆดอกเรามาคนสูงๆเรามาแต่
อืม
เฒ่ายังอยู่พุ่นเรามาเราหาแต่มามื้อนี้อีก
เบาลำไผเนาะ
อืม
แม่นแหละ
ได้กินข้าวกินน้ำมันยังสาวแตงอ่อนมัน
มุกหนู
มงหนู
โดย
โอ้พักเจ้ากันใหญ่นะเด้นะพี่น้องเบิ่ง
แม่น
เบิ่งโหละความดุมันของเรานะก็ใครกว่าท่านหมออยู่ดอก
บางเทื่อก็ เก็บผักนี่แหละลวกให้นางง่อยกิน
เออ
กิน บ่ได้ตีดอกเพิ่นค่ะผักก็กินเพิ่น
ดีแล้ว เออก่อนเอาเงินให้มันตั้งจักแสนจือได้บ่
อืม หกแสนคิวอยู่อันนี้
นั่นเด้
ยอมเชื่อเงินนั้นนั่นแหละยอมเชื่อ
ยอมชื่อเนาะ
ให้เพิ่นแม่
คุณไดอัน พังเบิ่งว่าสิได้หรือบ่มันยังบ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นี่เรื่องรถถีบนี่
แม่น
โดย
จักหน่อยยามบ่ได้มาดิมาให้ข่อยบ่ได้ได้เนาะ
โดยบ่ได้ให้ดอกมัน
อืมแล้วแต่ผู้ใหญ่ครับ
เขา
บุญไผบุญมัน
เขาต้องทำตัวให้ดีๆ
บุญไผบ่ได้ให้
ทำตัวดีๆแล้วเขาสิได้เองดอก
โดย
ขี่เป็นอยู่ว่าเจ้าขี่นะ
เป็นรถถีบ
เห็นไหนซื้อเอาใหญ่ชำของน้องไม้บ่หรือเสี่ยวน้อยก็หั่นคันซื้อนะ
เอาซ้ำคงน้องไม้แหละคุณยายขี่ก็ได้ไปใช้ก็ได้
บ่แม่นบ่ซื้อเอาพอดีน้องอ้อยขี่นะ
เพื่อมันใหญ่เด้บางเทื่อก็มันไปโรงเรียนก็
หรือมันน้องอ้อยน่ะขี่ได้อยู่บ่
ไว้อยู่ในไว้ ได้สอน
ซ้ำของน้องไม้ได้
โดย สอนเพิ่นนั่นแหละ
เรา เพิ่นยังขี่บ่เป็น
บัดบ่ได้เมื่อใดเพิ่นไปโรงเรียนในนี่ก็เอาขึ้นไว้ให้เพิ่น
ขึ้นไว้อยู่ซ้ายเฮือนมาเฒ่าบ่เลยขึ้นไว้แน่
นี่แหละอยู่นี่แหละ
เฮ็ดได้จังเอาขึ้นได้เจ้าย่อเลยบ่
แม่นย่อเลยแหละ
เข้ามาติดตาเด็บ
อืม
ยอเลยพี่น้องเนาะ
นี่ก็เว้าเพื่อไว้เชื่อได้ได้นี่
โดย บางเทื่อได้เด้บ่แม่นบุญไผบุญมันได้นี่เรื่อง
บ่ทันได้ได้ได้เดี๋ยวนี้
อืมอืมอืม อย่าแล้วไปลิ้นกันเนาะเดี๋ยวนี้เจ้า
เนาะ
โดยบ่ได้ไปทางใดเลย
เนาะ
คอยได้แต่เฮือนกับ
เช้า
น้ามันแหละอยู่กับลูกสองคน
อืม
จะได้เอา
บ่ได้เฮือนก็ได้ผ้าก็ดีใจ
ได้ผ้า
มันดอกหมดเลยผ้าเฮือนก็โดย
ขา ขานี่นะบาบอด
ผ้าเฮือน
ผ้ากระจาดนี่
โดย
อืม
ดอกหน่อยหนึ่งก็คุแล้วแหละนะ
งานพี่น้องเนาะ
มันดอกหมดเลยแต่เถานั้นอยู่
บ่มีรถพาเรือนเราพี่น้อง ยากหลายคือมื้อนี้
โดย
เอฟ ซี ก็บ่ได้อยากช่วยสาวแตงอ่อนจังนี้เดี๋ยวนี้เนาะ
อืม บ่มีผู้อยากช่วยเลย
สาวแตงอ่อนได้
อ่า
นอกจากบ่าวแพบได้
ไอ้แฟบเราเอาเงินให้อัน
หกแสนมื้อน่ะ
หกแสน มีอยู่ผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เพิ่นก็ว่าสิซื้อรถถีบให้อยู่เพิ่นว่า
เพิ่นของเบิ่งพฤติกรรมแล้วเนาะ
อืมเพิ่นน่ะ
โดย
เบิ่งก่อน คำน้องอ้อยตั้งใจใช้แบบนี้ก็ บ่ซื้อเพิ่นเสียความตั้งใจขนาดแล้วน้องอ้อยเนาะ
โดย โดยซุมื้อเพิ่นไปโรงเรียน
ให้ แล้วสิให้บ่คันสมมุติบ่ได้นะ
บ่ได้ค่ะ จะนำเพิ่นแล้วเพิ่นสิให้แล้ววะ น่ะเพิ่นก็จมแหละ
มันจมกูมือบ่อยากได้รถถีบ
แม่นจมคุมื้อแล้วหมู่บันไดรถถีบตัวเองบ่บ่ได้มันน่ะ
ขี่ไปตามทางรถชนไหนรถที่
เฮาบ่อยากให้มันขี่ดอก ให้มันขี่ตามเดินนี่แหละ
ที่ไปเรียนอยู่โรงเรียนเนาะ
แม่น บางเทื่อไปโรงเรียนกับหมู่หลายบ่ให้เอาไปเอาไว้ ไปหมู่
โลกก็ลายอยู่แล้วอยู่โรงเรียนเจ้าก็ได้
แม่น ไปไปโรงหมออะไรอย่างโรงเรียนหมออย่างให้เพิ่นขี่ไป
อืม
อยู่ใช้โรงเรียนม
มันเด้อเนาะ
มันเดือพุ่นละ
โอ้ยโรงเรียนมอยู่ในปหนึ่งยังไม่ได้เขียนตัวกอไก่ครับ
แม่น บอกสมมุติว่าคันเพิ่นเป็นเขียนเป็นหยังกะ
อาจเป็น
อ่านเป็นกะ
อ่านได้หรอบ่
บัดได้บ่บ่ได้คืนเพิ่นก็นอนอ่านผู้เดียวเพิ่นแหละ
มาใส่ผู้สิเฮียนให้ก็บ่ได้เป็นให้เนาะ
แม่น
ฮะรู้จักบ่ซะละ อ้าย
บ่จัก
เจ้าหั่นนะรู้จักบ่
คัน บ่จักหาได้บ่ได้เรียนจักเทื่อ
ล้าน จากสลาย
คันน้อง
อืม
คันนางตุ๊กตามาเลยนางตุ๊กตาสอนเลยได้นะ
อ่า
ล้านรู้จักว่า สลาย
เราเป็นเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่รู้จักหยังของเว้านี่เนาะ
ผมบ่ได้เรียนแต่น้อยก็บ่ได้เรียนจักเทื่อ จะดี
แม่มาให้เรียน ไม่เอามาให้เรียน
ว่ายังแต่ แต่แม่ยังบ่เป็นแม่เฒ่าก็ยังบ่เป็น
อืม
บ่เป็นทั้งชื่อเราก็
แม่หลานยังบ่เป็น
โอ้ หลายคนแล้วมาหามานี่
แม่น
โหดอหลีเนาะ
โดย
เพิ่นมาเยี่ยมยามบ่
เพิ่นมาเยี่ยมมายามบ่อยมาแล้วมาเบิ่งมายามเพิ่นว่า
เป็นจังไดคุมื้อนี่เนาะ
โดย
เพิ่นบอกให้เอาก็ทานหมอบ่พวกมา
อ๋อเพิ่น ถ่ายทำ
เพิ่นก็ถามเรื่องท่านหมอ
ถ้าคน หล่อๆสิเอาบ่บ่คำขอบ่เอาว่านี่ก็
อืม
ขออยากได้แต่เฮือนนี่อยู่กับลูกกับพ่อบ่
อืม
บ่ขึ้นเฮาอยากเอาอ่ะคันอยู่กับลูกอ่ะ
คนบ่รอแล้วบ่
มันถามว่า คันผู้หล่อได้ฉันมาคอได้มาคอมาแต่งจะบีก็เอาบ่บ่เอาอีกว่ะ มันบ่เคยอยากได้ว่ะ
เอาแต่เพื่อนแล้วก็กับลูกแล้วก็พ่อ
คอแต่เฮือนนี่ กับ น้ำอยู่กับลูกกับพ่อว่ะ
ได้แต่เฮือนเนาะจ้ะเนาะ
โดย
มีแต่สู้ไปเรื่อยๆแล้วเป็นได้เรื่องเงินเจ้าเรื่องเงินนั่นเจ้าชุนน่ะยังบ่มีวี่แววอีกเลยบ่
ยังอันนี้ก็ พังมือลุงแก้วแหละอันนี้ก็ อาศัยลุงแก้วเป็นผู้แลน
อืม มาใส่ลุงแก้วเป็นผู้แล่น
โดย
พังไปเรื่อยๆจักสิฮอดยามใดเนาะ
จักเพิ่นว่าพังเบิ่ง อีกช่องเดือนสามเดือนพู้นแหละ ว่าตะกี้ว่า
สองเดือนอีกสามเดือน
แม่น
มันสิฮอดแล้วได้นี่
แม่นอันนี้ก็ผู้มิดหมอยังบ่ได้ว่าไหนๆ กันสมมติว่าเอาแต่เงินเดือนแบบแบบบ่พอเฮ็ดบุญนำเพิ่นก็
บ่พอดอก
บ่พอว่าขนาดอาศัยเงินเดือนก็ ก็ลูกเต้าเขามาซอยเออผู้นี้พันผู้นี้ซองก็ใครมาซอย
ลูกใช้ลูกเขาบ่ได้ติดต่อมา
ก็นั่นแล้วอ่ะก็ลูกเขามาซอยก็ ได้แต่ผู้เดียวนะผู้เดียวนะก็ได้ขอเงินให้น้องก็ยังบ่มีเงินยังบ่ตอบมา มันนั่นก็โทรว่าน้ำน้องเพิ่น
วันนั้นน้องอ้อยหรอวะ
แม่น เอ้ยขอในกูว่าเงินนะ เออเอ้ยได้เลยก็ที่โอนมาให้ไม่ชะม้อยเลย
อืม
เราบ่มีเงินลงโรงเรียนว่าจะดิ ยังบ่ได้ปานนี้ บ่ได้หลายก็ห้าร้อยก็เอาเพิ่นว่า
<laughs>
ก็หาร้อยก็เอา
แม่น มันยังบ่เห็นโทรมาบ่เห็นหยังเลย
เขาก็บ่มีมาจักเนาะ
จัก บ่มีก็พอได้หั้นนะ
ผู้นั้นได้ผู้อัน อยู่ในตูบท่านหมอได้เพิ่นหนีแล้วบ่ ผู้อยู่ในเฮือนแคมทางอะเด้
นั่นบ่
เออผู้ที่ว่าเงยไรนี่จะเพื่อนนะ
เออเพิ่นไปอันนั้นแล้วไปรับจ้างต้นเพิ่นอยู่อันนี้ก็ไปรับ
ลูกเพิ่นได้ใช่ไว้สัมไผ
คือไปนำว่าอยู่ตามห่มนั่นแหละ
รับจ้างอยู่ไส
อยู่ดงพุ่นแหละ
ขาดมันบ่
โดยรับจ้างจากวันเท่าใดครับ
ผู้ที่ว่าเอื้อยไรนี่นะ
แม่น
เพิ่นเอาลูกน้อยๆนะไปดง
โดยว่าสิไปนำเขาเขาว่าพอแล้วพอคนแล้วอ่ะ
แล้วบ่ได้ไปใช่บ่
โดย
เอ้าว่าวัดใดเดี๋ยวนี้
โดยสาวแตงอ่อนนะว่าจะไป
ว่าสิไปนำเขาเขาว่าพอคนแล้ว
อืม
เอาลอยบัดอุ้มลูกไปนำนะ
รับจ้างไผน่ะ
ผู้
จักอันนี้ก็ไม่ได้ถาม
ผู้ผู้เคยถ่ายมานั่นน่ะไปนอนอยู่ดงเลย
ก็แรงมา
เออ ลูกเพิ่นไผเอาเอาไปไว้อยู่ห่มนะ
ไปป้าตามผมนั่นแล้ว แนวมันบ่มีเพิ่นก็
อ้าวเพิ่น
แต่ว่าแนวบ่มีก็ จำเป็นแล้วไหว
ชีวิตเราน่าไอ้ตนให้ได้ผู้นั้นก็ได้
โดย
นักเนาะนักประธานหมอบ่
หนักกว่าเบิดทั้งชาติแตงอ่อน
แม่ นักไว้
ตาเรื่องนี้นี่เนาะ
อืม มันหักบ่มีผู้เห็นถ่ายลงไปแล้วก็ได้ ผู้นั้นนะไอ้ตนเราอยู่ข่อยก็ได้
แม่น
อยากช่วยเราอยู่ เราบ่มีบุญเนาะ
โดย
ข่อยก็บ่มีเงิน หลายเขาสิได้หาซอยคนอะไรอ่อนเลย
โดย ให้ก็บอก แต่ถ้าดอกไผก็ถ้า เอฟ ซี โอนมาให้แล้วไผก็
ฮะ เจ้ากระถ่ายชีโอนให้
หมอว่าพื้นว่าเพิ่นช่วยให้เด้
มาเพิ่นคอยบ่
โดยว่าผู้ผู้
อืม
ถ่ายคลิปผู้ถ้าแต่ผู้ช่วยผู้
สร้างเป็นอะไรอันนี้เนาะ
เลย
ประหยัดใช้นี้ถ้าแต่ก่อนยังบ่เบิดอยู่เงินเนาะ
อ่ะเงิน
ถือว่าเปลี่ยนไปได้นี่
โยสี่ห้ามือล่ะเงินหกแสนหนึ่งเนาะ
ฮะ เออคันแต่ก่อนน่ะโอ้ย
เลย
มือเดียวเนาะ
มือเดียวฉันอ่อนคันแต่ก่อน
เลย
ก็ประหยัดใช้ ถือว่าประหยัดใช้ประหยัดจ่ายไปนี่ล่ะผู้ใหญ่เพิ่นจังฮู้จักนั่นเนาะเพิ่นยังอยากซื้อรถถีบให้ลูกเจ้า
อืม
เลย
เนาะ
ว่าในก็ซื้อโครงไก่ขัวให้เพิ่น
หลอดไฟนี่เจ้าจะป้าแบบนี้เด้อแล้วเมียนเด้อนี่มันแตกแล้วนั่นมันบาดตีนนะ
นางอ้อยมันจับมาไว้นะมันบาดมือพุ่นปลาเลย
อ่ะเมื่อกี้พวกนี้คือบ่ลงโรงเรียนสักกี้
ลงมันเดือมัน ขับรถ รถไฟฟ้าบ่เป็นขับว่าแม่นผู้น้องพาไป
ว้าย
อันนี้ผู้อ้ายลูกเอื้อยนะฮันลูกน้อง
แล้วคนนั้นไปใช้จ้ะ
ขับรถ อยู่เพิ่นก็ตะกี้ก็ ไปเรียกน้ำผู้นี้แล้วน้ำแม่เตียนเราก็ให้แสนหนึ่งให้ผู้นั้นอันนี้อยู่ที่เฮ็ดยังไงยังก็บ่ได้
ยังน้อยเนาะ
แม่นก็ผู้นี้เป็นอายกว่าผู้นั้น
จะได้จะว่าเป็นอ้ายเกิดก่อนใช่ปะ
ก็ผู้นี้ได้เกิดก่อน
เกิดก่อนบ่
เป็นอายเลย
จะค่ารถบ่เป็นบ่
ยังเป็น
อืม
น้องให้ครับเธอหนึ่งจืดลุงพี่ประชาน่ะในป่า
เรือนเราบ่หลังนะเรือนพอดีบ่
เพื่อนผู้นี้แหละเพื่อนน้องเพื่อนเอื้อย
แม่นบ่
ผักชาแตงอ่อนนี่
แม่น
อยากเหลืองผักกาดชาแตงอ่อนนะ
โดยเรื่อง
มันบ่มีปุ๋ยใช่ป่ะ
แม่น
หายืมคอพ่นน้ำเขาก็ได้นะมา
หาได้ใช้หาได้ใช้ ขี้งัวมันยังบ่งามค่ะ
หาเอาขี้ไก่แห้งเขียวแห้งก็มี
ไม่ใช่เอาขี้งัว
จะได้ขี้งัวบ่ใช่
โดยหุบมาใช้แล้วขี้งัว
ใช่หรือบ่
โดย
เออ
หาได้ใช้บ้านนี้เด้ มันก็ยังบ่งาม
อืมอืมอืม
หมูวายชาแตงอ่อนเนาะ
นั่น
มีคนมาหาลายลีมาเนี่ย
คน
โดย
มักหลายลิ
เออ ทั้งพ่อน้องวายทั้งอันนั้นทุ่มญาติกันนั้นญาติ
โดย
คือญาติเจ้าหลายได้แต่นอน เขาบ่ได้ญาติเจ้าบ่
บ่ได้ยาก
เสน่ห์แห้งอีหลี
หาหน้ามาจอยก็มาถามว่าเอาลีบ่ผัวบ่เอาลีบ่
บ่จอยมักบ่
บ่ว่าผู้อื่นคันผู้อื่นมาขอกัน ผู้หล่อมาขอได้เอาบ่บ่เอาอีกว่ะ
ว่าจอยมากแล้วนี่นะแม่
รู้ว่าจอยจังถามเนาะ
บ่เอาว่ะ
ทำไผสิมักสาวแตงอ่อน
เจ้าสุนทรก็ตายแล้วเนาะ
คอยอยากได้แต่น้ำกับเพื่อนนี่แหละว่ะอยากอยู่กับลูกสองคนว่ะบอก
บ่าวต่างประเทศบ่เอาว่าสาวแตงอ่อนนี่เนาะ
อ่า
เพราะว่าสาวแตงอ่อนนี่เราโสดหึงแล้วเด้นี่
เออ เว้าภาษา เราถึงยังบ่เป็น
เป็นบ่
บ่เป็นบ่เป็นนั่นแหละ
อืม
อ่า
ไม่ตะลังเท่า
เนาะที่เธอพี่น้องเลยเนาะ ใช้อันไม่เท่าไปใช่นี่
อยู่เพื่อน
แล้วก็บ่ไปใช้คือกัน
<coughs> ไม่ได้ไปใช้
แบบว่าเขายังไม่ได้จ้างเนาะหลายเนาะเวลากันเนาะ
โดย โดย
ทำ
จ้างเป็นบางบอน
ทำตัวดีๆเด้อ
โดย
น้องอ้อยบอกอันบางที่สิได้ก่อนวันที่สิบเจ็ดก็มีได้เนาะ
เออ เออหรือว่าอาจบ่ได้เลยได้
โดย
หรือว่าอาจบ่ได้เลยก็มีคันทำตัว
คันทำตัวกี่ได้ เด้อ
โดย
ขี้ร้าย น้องอ้อยนับอยู่บ่
คนนับอยู่คนละ
<laughs> เอา จังไดบ่าวอุลิบาดนี่ คือสิเหิงพอสมควรแล้วได้นี่
สิฮอดแหละ
วันที่
อืม
อืม
มื้อใดล่ะบ่าวบอสเพิ่นนัดนะเพิ่นว่าวันที่สิบเจ็ดเนาะ
อ่า
สิบเจ็ด
บางที่สิไว้ก็หั่นตอนนั้นน่ะเพิ่นว่าวันที่สิบเจ็ดแต่บางที่ก็ เพิ่นสิให้ก่อนก็มีเทื่อเพิ่น
เดี๋ยวเว้าลิบัดน้องอ้อยขึ้นมาเดี๋ยวที่มาถามแล้วให้เราเว้าได้บาดนี่
โดย โดย
เนาะ
อ่าเพิ่นอยากได้เนาะ
เออคันบอกเว้าบ่ให้แท้ๆชื่อเราค่อยสิไปค่อยสิเอามาอ้างแล้วค่อยสิเอามือ
โดย โดย
คันเราบ่ปากนะ
<laughs>
เขาต้องอันเฮ็ดให้เราปากอ้อยให้เราปากเว้านบมือจับเจือเนาะ
แม่น
บ่ว่าเอ้าว่าดิ มายามชาวแตงอ่อนมื้อนี่ พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ยามชาวชาวชาวแตงอ่อนก็ชื่อดอกพี่น้อง
เอาจบคลิปเลยแล้วกันเนาะ
ว่า ความเคลื่อนไหวเป็นอะไรอย่างใดก็สู้ต่อไปเด้อชาวแตงอ่อนเด้อ
โดย
อย่าไปย่อท้อ
โดย
ยามหมู่ใดก็
อย่า
สร้างหมู่เนาะ
อย่าอิจฉาเขาเนาะ
แม่นอย่าอิจฉากัน
โดย
มีอย่างกับบุญแล้วแต่บุญแต่กรรมของเฮาเนาะโอเคป่ะนี่
อืม
โดย
ไปบ่บอส
อ่าสำบายดี
สบายดี